เข้าครัวกับกุ๊ก cooking ด้วยกัน ให้เราได้ลับฝีมือทุกวัน ชวน level up ขึ้นไปด้วยกัน เข้าครัวอัพเวลเลย
สวัสดีมาก ๆ ครับ สวัสดีครับ นี่คือครัวอัพเวล by กุ๊กครับ แล้วก็เช่นเคยไม่เจอใครหรอก เจอผมนี่แหละ ผมใครว่านธนกฤษรายการที่จะพาทุกคนมา up skill การทำอาหาร up ทุกจานให้อร่อยขึ้นนะครับ แขกรับเชิญวันนี้เนี่ยนะครับไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะ ติดตามทุกช่องทางของเธอมานานมาก แล้วก็การเชิญแขกรับเชิญผู้หญิงมาเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ผมเกรงใจมากคนดูครับรอเลยครับปรบมือจากทางบ้านสิครับ นี่คือน้องหยาด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เฮ้ยยังไงก็แพ้บ้า นี่มันครัวอัพเวลพี่ว่าน
โอ้ เอาโอเค
มันจะเบาไม่ได้หรอกค่ะเบาไม่ได้
บอกไม่ได้บอกไม่ได้ ผมรอเวลานี้มานานมากที่ได้พบกับคุณ
หนูก็รอคอยมานาน
ทำไมชุดคำศัพท์ของคุณเนี่ยมันมากมายอ่ะ
มันจะเป็นภาษาลูที่ผสมผสานความเป็นแบบว่า R&B เข้าไปด้วยนิดนึง
ทำไมเราไม่พูดคำปกติกันถ้างั้นมัน
มันก็จะมีความเก๋พี่ว่านอ่ะแล้วงั้นทำไมอยากไม่ร้องเพลงว่าหรือไม่ว่างจริงๆหรือว่ามีคนอื่นธรรมดาไม่ได้ มันต้องเป็นฮาริว่าฮะฮะฮาริว่าเงี้ยมันต้องมี
ไม่ได้ ตอนนั้นคิดอะไร
คิดอะไรไม่ออก
เพราะมากเลยนะ
กลัวไม่ได้เว้ยขอบคุณมากขอบคุณมากใช้คำว่า
จริง ใช่ผมฟังแล้วเหมือนผมอยู่ใน Inception ไอ้นี่มันโลกคู่ขนานป่าวะเพลงมันยังไงนะคุณ จะไปยังไม่ไปยังไม่ไปปกติคุณประกอบอาหารด้วยไหมครับ
ได้ค่ะ นิดๆหน่อยๆคืออยากจะชอบกินส้มตำก็จะเป็นฝั่งยำฝั่งตำอะไรอย่างนี้ไว้ด้วยความเป็นแซ่บ
คุณแซ่บมากนะ
จริงเหรอคะเฮ้ย
ใช่ อันนี้ตัวเอง
นี่ขนาดใส่เสื้อกันเปื้อนนะนี่เฮ้ย
ใช่ยืนใกล้ๆนี่ผมหวามใจเหมือนกันนะเฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยชมกันนี้ได้ไงก็เขินหมดดิวะ
วันนี้เนี่ยคือครัวอัพเวลเนี่ยแล้วก็ผมเนี่ยได้เลือกเมนูมาเตรียมให้น้องหยาด
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยก็คือว่ามันเป็นแบบอาหารแบบสุขภาพ
โอเค ครับผม
เพราะว่าผมเองชอบทานอะไรประเภทนี้อยู่แล้วช่วงนี้เนี่ยเทรนด์ของการหลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์ก็กำลังมาแรง
ถูกต้อง
ครับวันนี้เป็น plant based
ว้าว
plant based เลย
ว้าว
เฮ้ย
Oh my god
เฮ้ย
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 ไหนวะ
อะไร
อันไหน
คือคุณจะได้โปรตีนเนี่ยจากพืชที่เราไม่ต้องไปรบกวนไปเบียดเบียนอะไรทั้งสิ้นเลย
ค่ะ ไม่ต้องไปรังแกน้อง
แล้วมันย่อยง่ายคุณเป็น
ค่ะ
ผู้หญิงจะมีปัญหาเรื่องการอึยาก
โอ้ไม่เลยวันนี้เป็นคนลำไส้ตรงเวอร์
ก่อนจะเริ่มทำนะครับด้วยความที่พี่หยาดเนี่ยเป็นแขกรับเชิญสาวสวยผู้หญิงมีกลิ่นฟีโรโมน
ค่ะ ยินดี
คนแรกของรายการเราเลย
ว้าว
นี่ทุกการพูดมีการเคลื่อนไหวครับผมคุณแยกกล้ามเนื้อต่างๆได้ดีนะผมชื่นชมตรงนี้วันนี้มีธีมด้วยนะอัพเวลเมนูเพื่อสุขภาพ
ค่ะ
clean clean ก็แซบได้กับน้องหยาดพิรุณกับผมหยาดพิเรน
ผิดหวัง
ทำไมอ่ะ
นี่คือชื่อเมนูมันคือ main content ของวันนี้เลยอยู่จะมาอ่านแบบเรียบง่าย
ทำไมอ่ะ
oh my god
ไหนลอง
รับไม่ได้เลยนะพี่ว่าน
ลองดูซิถ้างั้นลองมา
และนี่คือเมนู
ถุยลิ้นทิ้งสักทีนึง
และนี่คือเมนูอาเวเพอร์สุขภาพแบบ clear like a clear like a clear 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 แซ่บได้ค่ะ
เอ้ยอะไรวะเนี่ย มาทำ
มา เริ่ม
วัตถุดิบวันนี้ครับมีอะไรบ้างก็คือมี plant based นะครับซึ่งคุณจะได้โปรตีนตรงนี้เลยไม่มีสารอาหารอะไรตกหล่นเลยนะครับเส้นบุกนะครับมะเขือเทศเชอรี่มะม่วงดิบนะครับอะโวคาโดพริกจินดานะครับน้ำเลมอนน้ำปลาน้ำตาลปี๊บผักคอสใบสะระแหน่เกลือพริกไทยและปาปริก้า
และมีอีกหนึ่งอันที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับเมนูนี้ที่ทำให้มันมีรสชาติกลมกล่อมก็คือตัวอะโวคาโดคาโดคาโดอะโวคาโดคาโดคาคาโดคาคาโดโดคาโดโดใช่ถูกต้อง
ขาดไม่ได้เลยครับ
<laughs> มันต้องเริ่มยังไงคะคุณพี่ขา
ก็ถ้าเกิดคุณมีความเชี่ยวชาญในการใช้มีดเนี่ย
ค่ะ
ผมมอบเขียงอันนี้ให้เลย
ได้เลย
นะฮะ
อันนี้เป็นน่าจะเป็นน้ำดอกไม้
อ๋ออันไม่ใช่ฮะน้ำก๊อกล้างมานี่นะฮะครับผมระหว่างทางเนี่ยผมปรุงตัวน้ำจิ้มน้ำเมี่ยงนี่ไปด้วยนะ
เท่านี้น่าจะพอเพราะว่าเมนูนี้เราจะทำกินกันแบบสำหรับสองคน
เฮ้ย
สำหรับสองที่
คุณเก่งมากคุณช่วยผมเอาละอ๋อโอเคกำลังชมเลย
เฮ้ยไม่พี่อ่านสคริปต์ดิ โอ้ใช่ <laughs> อ่ะพี่ว่านก็จะทำพี่ว่านก็จะใส่ไปในส่วนของไลมอนเนดอุ้ยน้ำลายไหลอ่ะ
โอ้โหคุณอย่าเพิกเฉยสิคุณหั่นต่อสิขอโทษ
เอาโอเคโอเคโอเค
เมนูจานไหนที่เธอถูกใจ
เสร็จแล้ว
เจอเหรอโอเคอันเนี้ยยากมากเลยนะ
ยังไงสิ
ต้องหั่นแว่น
ทำไงอ่ะ
อันเนี้ยมันจะเป็นแว่นแบบนี่ แว่นเด็กเนิร์ด <laughs> เอ๊ะน่าจะได้แล้วนะ
ได้แล้วสิ
อ่ะโอเคเอ้ยเหลืออันนี้เหลืออันนี้อันนี้ยากเลยหั่นออกมาครึ่งเสร็จปุ๊บนี่คุณดูนะนี่ซูมเลยนะ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ <laughs> เอาใหม่หนึ่งสองสาม
บิดอย่างนี้บิดอย่างนี้บิดอย่างนี้เพื่อน บิดบิดบ๊อแล้วก็
ว้าว
ใช่ ทำได้ดีมากแล้วก็ฝั่งที่มีเม็ดยังไงนะป๊อกอันนี้
นี่ นี่เขาบอกให้ทำอย่างนี้
สัตว์ไม่ใช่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 บ๊ออ๋อนี่บ๊อนี่
จริง นี่ มันจะไม่ใช่ได้ยังไงคุณว่านไอ้คุณมาเถียงเชฟตัวแม่ได้ไงวะเนี่ย
เฮ้ย คุณคืออาจารย์ว่ะ คุณไม่ใช่น้องหยาดอะ
คุณคืออะไร
คุณคืออาจารย์
ขอบคุณครับผม แล้วอาจารย์บอกว่าให้ใช้เนี่ยมีดที่มันไม่คมเนี่ยหั่นเป็นเต๋า
ไม่ผิดหวังจริงๆยังอีกยังดันต่ออีก
ต้องใช้มีดที่มันไม่ค่อยคมเช่นพวกมีดหั่นสเต็กมันจะได้แบบไม่เข้าเนื้อเรา
ครับผม
เป็นเต๋าเป็นเต๋าเสร็จแล้วเราก็เอาช้อนเนี่ยนะคะคุณขา
นี่เป็น EP ที่ผมค่อนข้างสบายที่สุดเลยครับเพราะว่าหลายคนที่มาเนี่ยจะไม่มีทักษะเรื่องมีด
เห็นปะ นี่ จบเลย ได้ละเดี๋ยวเรารอรวมทีเดียว
ครับผม
อ่ะพริกล่ะพริกล่ะเอามาสักหน่อยมา
คุณชอบแค่ไหนคุณใส่แค่นั้นผมไม่กินเผ็ด
เอาพริกเนี่ยถ้าเราหั่นแบบละเอียดเนี่ยมันจะเผ็ดมาก
เอาสิ
งั้นเราต้องเป็นถ้าพี่ว่านไม่ทานเผ็ดอยากขออนุญาตหั่นเป็นแบบหั่นหยาบนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
อะไรฮะอะไรเหรอเดี๋ยว
เดี๋ยว หั่นละเอียดแล้วกันนั่นงั้นนะ
โอเคโอเคได้
ครับผมแล้วหั่นไม่ได้หยาบธรรมดาหั่นหยาบโลนซะด้วย
ฮะหั่นหยาบมากด้วย
อ่ะแล้วก็เดี๋ยวมีส้มโอนี่ง่ายครับอันนี้ก็แค่แบบฉีกๆให้มันเป็นชิ้นๆอะไรอย่างเงี้ย
โอเค ให้มันเป็นแบบว่าฝอยๆกินง่ายๆคืออย่างที่บอกอะอินกรีเดียนทุกอย่างมันต้องค่อนข้างเล็กนิดนึงเพื่อว่ามันจะได้ซึมเข้าไปกับน้ำซอสที่เราเตรียมไว้
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยคุณพูดคล่องมากๆเลยอ่ะทำไมผมไม่ได้เจอคุณก่อนหน้านี้เลยวะ
นั่นน่ะสิ
กุ๊ก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ทำไมครับทำไมครับ
เขาเดือดเดี๋ยวเขาเดือด
อ๋อต้มน้ำนะฮะ
อ๋อโอเค
ครับ ต้มแต่ครับมา
โอเค อ่ะนี่คือขั้นตอนไหนคะพี่ว่านขา
ก็ขั้นตอนต่อไปนะฮะ
เอาไม่อธิบายคนดูเหรอ
ไม่ต้องอธิบายฮะคนดูก็คือคุณดูอยู่แล้วคุณเข้าใจอยู่แล้ว
อ๋อโอเคโอเค
ใส่ไปทั้งหมดเลยใส่ไปเลย
ได้ครับผมโอ้โห
โบะ
อธิบายนิดนึงได้ไหมอ่ะ
ไม่ต้องอธิบายฮะดูตั้งใจดูนะฮะ
เอาเหรอ โอเคโอเคนิดนึงนิดนึงนะ
ไม่ต้อง
โอเคโอเคโอเค
ดู
รายการอะไรวะเนี่ย
ดูและจำและนำไปใช้นะครับ
<laughs> ใส่ตัวหนังสืออย่างนี้นะนิดนึงนิดนึง
ประมาณ30 วินาทีนะครับ 30 วินาทีเท่านั้นนะครับ
โอ้โห ขึ้นว่าเราจะต้มให้แบบว่าเอาน้ำมันเขาออกเพื่อไม่ให้เพปเปอร์มินต์เนี่ยมันดำตอนที่เอาไปใส่ในน้ำยำ
ใช่จริงๆคือเราจะไปปั่นเลยก็ได้แต่ว่าที่เราต้มก่อนเนี่ยนะครับเพราะว่าสีเนี่ยมันจะได้คงความเขียวขจีอย่างนี้ตลอดไปนะนี่ประมาณนี้พอแหละ
ค่ะ ถูกต้อง อันนี้ได้แล้วนะ
ได้แล้วครับแล้วก็
แล้วเราก็ไปทำอะไร
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดก็ดูทำอะไรก็ดูรายการนี้พิธีกรเป็นใหญ่นะครับ
โอเคโอเคโอเคเอาไปน็อกน้ำเย็น เอาไปน็อกน้ำเย็นนะพอต้มแล้วเอาไปน็อกน้ำเย็น โอเคครับ
พี่หยานี่คือเมนูที่ผมสามารถทานได้ทุกวันเลยนะเพราะว่านี่คำนวณแคลอรี่เลยนะครับคุณสาวๆครับ
โอ้ เท่าไหร่คะพี่
ผมว่าไม่มีทางทะลุ150หรือ200เนี่ยหนึ่งอิ่มคือสุขภาพดีแน่นอน
ฮะ หมดถาดที่เราทำเนี่ยนะไม่ถึง 150
ใช่คือเส้นบุกเนี่ยนับศูนย์เลยก็ได้ใช่ไหมครับส่วนผักเนี่ยผมว่านับศูนย์นะนับศูนย์นับ10ไม่เกินนี้อันนี้เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาผัดไอตัว
โอ้โห
plant based กันจะปรุงรสแค่แบบน้อยมากเมนูนี้มันจะไปเด็ดตรงน้ำยำแซ่บอยู่แล้วนะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ น้ำยำที่เราทำกันเมื่อกี้
โอเคฮะ
อันนี้น็อกเรียบร้อยน้องเป็นไงบ้างน้องช็อกไหม
ช็อกอยู่ฮะ
<laughs> น้องว่าไง
ตื่นกลัวอยู่เหมือนกัน
โอเคโอเค
ครับผมไม่เป็นไรนะครับผม
<laughs> แล้วก็คุณก็ต้องทำไง
ไม่ต้องพูดอันนี้ดู
โอเคโอเคโอเคเอาน้ำออกให้ได้เยอะที่สุดนะเพราะว่าเวลาไปปั่นแล้วมันจะโอเค ไม่ต้องเติมเกลือเพิ่มแล้วนะเพราะว่าเค็มมากแล้วดูแล้ว
กระซิบกระซาบซะด้วยกระซิบกระซาบซะด้วยโหต้มมาแล้วเหลือแค่นี้เองนะครับเมื่อกี้เต็มชามเลย
ใช่
นะก็บีบน้ำออกให้ได้มากที่สุดนะครับ
โอเค อ่ะใส่เข้าไปเลย
ขอบคุณครับบะ
เขาบอกเครื่องปั่นเสียเดี๋ยวปั่นให้
ทำไงอะ ถ้าเกิดสักยุคแบบพวก 90 นะยูยี่ไม่ได้เกิดนะสาวเชคไม่ได้เกิดนะเดี๋ยวพักไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาผัดตัว
เอาเหรอ
plant based กันก่อนนะซึ่งวันนี้นะครับเราใช้น้ำมันดอกทานตะวันกุ๊กที่มีวิตามิน E สูงครับช่วยต้านอนุมูลอิสระและอัดแน่นไปด้วยไขมันดี
อันนี้ระวังนะโอ้
ใส่ไปเลย
ว้า ว
ก็ปรุงเกลือพริกไทยนิดหน่อย
อือหือ อันนี้จะเป็นการปรุงแบบไทยๆใช่ก็จะใช้วิธีนี้
ครับผม คุณนี่ช่างเจรจาจริงนะคุณ support ทุกอย่างนะ
ถ้าเป็นแบบ อาหารแบบยุโรปอะไรเงี้ยเขาจะต้องใช้มือ
ก็เห็นเขา
อันนี้ล้างมือแล้วนะ
ครับ
ขออนุญาตนะคะ แค่นี้พอเขาเรียกว่าการ sprinkle
ครับผม
อย่าเยอะ นี่
เหมือนพิธีชิงเปรตเหมือนกันนะฮะ
น้อยแต่มาก <laughs> น้อยแต่มากเรียบแต่โก้ low calorie แม
เอ้ยนี่ก็ข่องจองเขาด้วยสุนทรภู่ด้วยครับเนี่ย
ไป
เฮ้ยเอาไอ้ชิงเปรตอีกแล้ว
เผื่อมันได้รสชาติ
ลงตรงนี้เต็มเลยฮะเนี่ย ครับผมได้แล้วล่ะครับผมว่าได้แล้วล่ะ
แค่นี้เลย
แค่นี้แหละครับ
อุ้ยให้น้อง plant based เขาได้พักผ่อนก่อน
ไป ปั่นครับเราทำน้ำมันแล้วก็ผสมกับใบมิ้นท์นี่แหละ
ค่ะ
ง่ายๆเลยแล้วก็เดี๋ยวคลุกกับเส้นบุกฮะอร่อยแน่นอน บอ
ใส่น้ำมันมันจะช่วยเรื่องอะไรบ้างคะพี่ว่า
ช่วยเรื่องเศรษฐกิจไหมครับ มหภาคอะไรเงี้ยเหรอ
<laughs> น่าจะทำให้หอมขึ้น
มันก็จะหอมๆไงแล้วเดี๋ยวพอเส้นบุกเนี่ยมันจะไม่มีรสชาติอะไร
เออ ค่ะ
แต่มาเคี้ยวสนุกนะมันจะเด้งๆแล้วก็เอาเนี่ยให้เพิ่มกลิ่น อร่อยอร่อย
ลอง
โอเคประมาณอย่างเงี้ยถือว่าได้ครับการทำอาหารที่ดีย่อมมีการชิมเกิดขึ้นเสมอครับเชิญครับ
ลุยเหรอ
คำใหญ่ได้ไหมผู้หญิงมันจะติดเรื่องแบบแบบอะไรเงี้ย
ใช่ด้วยความเป็นเมี่ยงอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบอาจจะต้องคำมันใหญ่หน่อยแต่เดี๋ยวจะลองห่อคำเล็กๆดูนะคะแล้วก็ใส่นี่ที่เราผัดเข้าไปก็คือเป็นเส้นบุกแล้วก็ผัดกับเปปเปอร์มินต์นะคะกับน้ำมันเข้าไปแล้วก็เป็นตัว plant based นะคะ
ได้ครับได้ครับ เส้นบุกนะ ครับ Plant based ครับ
หาไม่ได้เลยสำหรับ avocado แค่เค้ก หนึ่ง <laughs> อันนี้เป็นเขาเรียกเลยนะคะ
ส้มโอ
ส้มโอนะคะแล้วก็มี มะเขือเทศแอปเปิลนะคะ
ครับผม
แล้วที่ขาดไม่ได้เลยคือน้ำซอสของเรา
ครับ
นะคะ เอาแล้วนะ
เอาสิ
เล็กๆพอ แบบผู้หญิง เล็กๆนิดๆหน่อยๆ
ตัวจริงว่ะ ตรงปกผมบอกเลยดูมายังไงนะเจอตัวจริงวันนี้แม่งอย่างนั้นเป๊ะเลยตรงปกดีไหมอ่ะ คืออะไรมันยังไงมันเล่าให้ฟังหน่อยสิมันยังไงสิ
น้ำตาจะไหลอ่ะ
อร่อย
อร่อยมากมันหอมของทุกๆอย่างที่เราใส่เข้าไปแล้วมันกรอบมันสดชื่นคืออยากเป็นคนที่กินต้องกินส้มตำทุกวันย้ำนะต้องกินส้มตำทุกวันคืออันนี้สามารถทดแทนได้เลยอ่ะเพราะกินแล้วได้อารมณ์สดชื่นคล้ายๆกันดีไหม
เฮ้ยดี
ของดีเลยอร่อยเลย
อันนี้ของดีจริง
อยากกินอีกอะค่ะ
เอาสิเอาสิตามสบายเลย
พี่ว่านคุยต่อนะ
เอาเลย ก็น่าจะเป็นแขกรับเชิญผู้หญิงท่านแรกนะครับแล้วก็เป็นแขกรับเชิญท่านแรกที่ทานอย่างต่อเนื่อง
พี่ขอกินสองคำ
นะครับคนดูครับอย่าลืมลองทำกันดูนะที่บ้านนะไม่ยากเลยนะครับเพียงแค่คุณมีตัวช่วยที่ดีและมีคุณภาพอย่างน้ำมันพืชกุ๊กนะครับคุณจะสร้างสรรค์เมนูไหนก็อร่อยและมีประโยชน์ด้วยนะครับ
เมื่อกี้กินคำใหญ่นะเกลียดมากเสียภาพพจน์เดี๋ยวลองกินแบบเล็กๆดู มันเข้าไม่ได้ <laughs> ขนาดมันใหญ่อะเราต้องอ้าปากกว้างตามนั้นอะ อร่อย
อร่อยนะ
อร่อยจริงห่อกลับได้ไหมอร่อยอะ
ได้ แล้วเป็นไงคุณทำอะไรบ้างช่วงนี้คุณทำอะไรบ้าง
ช่วงนี้นะคะอยากทำช่องของตัวเองออนไลน์ชื่อช่องหยาดพิรุณเลย Facebook IG TikTok Twitter YouTube ไปติดตามกันได้แต่ว่าส่วนใหญ่จะทำใน YouTube
แปลว่าที่ผมไปเต้นกลางถนนเนี่ยจะได้ไปออกในช่องคุณด้วยใช่ไหมใน
แน่นอนจ้ะ
TikTok อะไรเงี้ย
อะโวคาโดคาโดค่ะคาโดค่ะคาโดค่ะได้ออกแน่นอนใช่
ครับเจอคุณหนึ่งครั้งเนี่ยนะคุณหยาดผมอารมณ์ดีไปประมาณ
ค่ะ
4-5 วันอ้าวคนดูครับท้ายๆนี้นะอย่าลืมเข้าไปเล่นฟิลเตอร์ใน IG แล้วก็ Facebook นะครับเพียงแค่คุณ search คำว่าครัวอัพเวลเจอเลยแล้วผมก็จะมาก๊อกแก๊กแก๊กแก๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊กขอบคุณมากๆนะ
ขอบคุณมากๆขอบคุณทีมงานขอบคุณพี่ว่านด้วย
ขอบคุณที่เดินทางมานะ แล้วผมจะไปวุ่นวายที่บ้านคุณ
ยินดีมากๆค่ะ
คนดูผมลานะบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะอะโวคาโดคาโดคาคาโดคาคาโดโดคาโดคาคาโดคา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 โด
เข้าครัวกับกุ๊ก Cooking ด้วยกัน ให้เราได้ลับฝีมือทุกวัน ชวน level up ขึ้นไปด้วยกัน เข้าครัวอัพเวลเลย